ครับผมสวัสดีครับผมกลับมาพบมาพ้อกันที่เก่าเด้อนะครับกับเบาหลองนะครับแนวทางหวยลาวนะครับพี่น้อง ครับผมมื้อนี้ก็ มาพบเจอกันซ้ายเด้อครับพี่น้องนะครับบ่มีเวลานะครับพี่น้องก็เฮ็ดงานไปนำนะครับ ก็มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับคอมเมนต์มาว่า ไอ้ท่าอยู่เด้อเพิ่นว่านะครับท่าเนาะท่าแนวทางหวยลาวนะครับพี่น้อง ครับผมก็ก็สิเข้าไปรับชมนะครับพี่น้องก็ผมก็ย้ำเสมอนะครับกับ ไอ้ ตัวเลขนะครับบ่าวหลองก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะกะ กับบ่าวหลองกับบอกสนับสนุนเล่นการพนันนะครับเนาะครับผมเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับควรมีผู้ปกครอง ให้คำแนะนำนะครับเนาะครับผมก็ย้ำนะครับพี่น้องก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเพราะว่าตัวเลขทุกตัวเลขนะครับบ่าวหลองก็ได้มาจากการคำนวณนะครับก็บ่บ่รู้ล่วงหน้านะครับว่าไอ้แนวทางหวยลาวนี่เพิ่นสิออกหยังเนาะนะครับผม ครับผมก่อนเราสิเข้าไปรับชมนะครับของวันที่ยี่สิบเนาะเราก็มา มาสรุปของวันที่ สิบเจ็ดก่อนนะครับพี่น้อง อ๋อลืมไปพี่น้องลืมบอกนะครับไอ้ที่ผมเปิดไฟอยู่นี่ไอ้ ไฟดับนะครับพี่น้องไฟดับนะครับเมื่อวานนี่ไฟดับไฟดับนะครับตอนแรกนี่ผมอัดตอนกลางคืนนะครับ นะครับ ไฟดับนะครับพี่น้องก็มี เอฟ ซี หลายท่านเนาะเพิ่นก็ไอ้ส่ง Messenger มานะครับ เอฟ ซี นะครับส่ง Messenger มาถามนะครับเนาะ มาถามว่า ไอ้สิลงแนวทางไอ้ตอนไหนนะครับเนาะ <laughs> เบาลองกันยังหากันเลิกงานมานะครับติดฝนอีกนะครับพี่น้องวันนี้ฝนตกแห้งๆนะครับเนาะ ครับผม ครับผมของว่าวันที่สิบเจ็ดนะครับพี่น้อง กะ ผมขอสรุปเอาแค่สี่ตัวนะครับเนาะสี่ตัวนะครับ อ่า นะครับเดี๋ยวเล็กล่างออกนี่เนาะ อืม นี่นะครับ พี่น้อง ของว่าไอ้วันที่สิบเจ็ดนะครับ ห้าสี่เจ็ดศูนย์นะครับพี่น้องเนาะ นะครับแล้วก็ห้าสี่นะครับพี่น้อง บัดนี้มาเบิ่งเนาะเบิ่งของบอลองนะครับ ที่บอลองให้ไปเนาะบอลองให้เด่นเด่นศูนย์นะครับพี่น้องเด่นศูนย์ก็เด่นสี่แต่ว่าวิ่งรูดศูนย์นะครับพี่น้อง บอลองมักศูนย์นะครับพี่น้องกามาเต็มๆนะครับพี่น้องเนาะ ครับผม ส่วน ส่วนสี่โตพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง เต็มๆนะครับพี่น้องเลยเพราะว่าเพิ่นให้ไอ้หวยที่ออกมาห้าสี่เจ็ดศูนย์นะครับบอลองให้ เจ็ดห้าศูนย์สี่นะครับพี่น้อง โต๊ดนะครับพี่น้องโต๊ดสี่โตเนาะ เต็มๆนะครับส่วนสามโตพี่น้องเด่นสามโต บอลองก็ให้เจ็ดศูนย์สี่นะครับพี่น้องกะอันนี้ก็โต๊ดกันนะครับพี่น้องโต๊ดกันอีกนะครับ เนาะ โอ้ยนะครับดีใจดีใจดีใจน้ำลายเด้อนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับหลายท่านนะครับที่เพิ่นถูกรางวัลนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะ ส่วนสองตัวนะครับพี่น้องกับบ่าวหลองให้เด่นสี่กับเด่นเด่นศูนย์นะครับเนาะก็มีสี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ สี่เนาะกระทึกตัวกลับนะครับพี่น้องเพราะว่าไอ้ล้างออกห้าสี่นะครับเนาะออกห้าสี่บ่าวหลองให้สี่ห้านะครับ ส่วนไอ้หลักศูนย์นะครับหลักศูนย์เนาะหลักศูนย์ก็บ่าวหลองให้ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ดกะเลขบนกะออกสี่เจ็ดศูนย์นะครับเนาะกะบ่าวหลองก็ให้ตัวกลับอีกนะครับเนาะนะครับสี่เจ็ดศูนย์นะครับเนาะครับผมกะเนาะของงวดวันที่สิบเจ็ดกะนะครับก็ถือว่าเข้านะครับพี่น้องก็คือว่าเข้านะครับถือว่าเข้านะครับเนาะครับผมกะเดี๋ยวเราไปเบิ่งของวันที่ยี่สิบเลยนะครับเนาะครับผมสำหรับแนวทางกับโอ้บ่าวหลองกับบ่มีเวลาหลายนะครับพี่น้องทั้งฝนทั้งฟ้าครับมื้อนี้เลิกงานมาสามทุ่มนะครับก็สิให้แนวทางพี่ๆน้องซ้ายในจังหน่อยเนาะเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับพี่น้องบ่าวหลองสิให้แปดนะครับมีแปดมีสามนะครับผมแล้วก็มีศูนย์มีห้ามีสองนะครับนี่นะครับพี่น้องวันนี้ห้าตัวนะครับบ่าวหลองมักส่วนตัวเด่นที่บ่าวหลองมักนะครับก็มีห้านะครับมีสองนะครับเนาะนะครับถ้าผู้ใดมักกะที่บ่าวหลองที่บ่าวหลองให้มานี่ก็ลองลองเอาไปจับเบิ่งนะครับพี่น้องหรือว่าเอาตัวเด่นนี่ไปจับกับตัวที่ เอฟ ซี มักก็ได้นะครับผมเนาะนะครับแล้วแต่มักนะครับมักไผมักมันเนาะครับเนาะเดี๋ยวนะครับพี่น้องแนวทางเนาะเด่นสี่ตัวนะครับพี่น้องเด่นสี่ตัวกับงวดที่แล้วก็เข้านะครับผมเนาะเด่นสี่ตัวก็สิให้เรียบเร็วๆเลยนะครับพี่น้องเพราะว่าเวลาตอนนี้ก็ประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้วนะครับพี่น้องบ่าวหลองก็ติดฝนประมาณชั่วโมงกว่านะครับพี่น้องสามแปดห้านะครับนี่สี่ตัวนะครับเนาะเดินสี่ตัวนะครับนี่ครับบ่าวหลองมักเนาะถ้าผู้ใดบ่มักกะบ่ว่ากันนะครับพี่น้องเนาะเลื่อนผ่านถ้าผู้ใดมักก็แคปหน้าจอไว้นะครับผม ส่วนเด่นสามตัวเนาะบัดนี้ เด่นสามตัว มีห้าศูนย์สอง สองสามแปดนะ นะครับผม นะครับเด่นสี่ตัวกับสามตัวนะครับ ครับผมเนาะ นะครับก็ย้ำนะครับพี่น้องเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะนะครับผมเนาะมักไผ่มักมันพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อครับผมเนาะ เนาะก็ขอบคุณกำลังใจหลายๆเด้อครับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ที่เพิ่น ไอ้ทั้งแชทมาแล้วก็คอมเมนต์มานะครับเนาะให้เข้ามาให้กำลังใจบ่าวหลองนะครับผมเนาะ บอกว่าบ่าวหลองสิให้แนวทางตอนใดนะครับนะครับบ่าวหลองกับค่าเฮ็ดงานนะครับพี่น้องเอ้ย นะครับ วันนี้ก็เด่นสองตัวนะครับพี่น้อง เด่น สอง ตัวนะครับพี่น้อง บ่าวหลองก็ให้ห้ากับสองนะครับเนาะเด่นงวดนี้แต่ถ้าถ้าให้บ่าวหลองมักบ่าวหลองมัก มักสองนะครับงวดนี้มักสองมักสองนะครับ บ่ฮู้ว่าเป็นหยังมื้อนี้ <laughs> มักสองนะครับงวดนี้ เราก็มาจับคู่กันเลยนะครับสองตัวก็มีห้าเนาะห้าศูนย์เนาะ ห้าสองนะครับ ห้าสามนะครับผม แล้วก็ห้าแปดนะครับผมเนาะ นะครับในเด่นห้านะครับผู้ใดมักกันนะครับ ก็แคปหน้าจอไว้นะครับหรือว่า มักตัวอื่นก็ลองเอาไปจับเบิ่งนะครับพี่น้อง ส่วนเด่นสองนะครับกับสองศูนย์นะครับ สองสาม สองสี่นะครับ สองแปดนะครับ นี่แหละครับพี่น้องแนวทางของเบาหลองนะครับของงวดนี้นะครับเนาะ ส่วนวิ่งลูดนะครับ วิ่งลูด วิ่งลูดเนาะ วิ่งลูด บอลองให้ สองนะครับพี่น้อง สองนะครับวิ่งสองลูดต่อสองนะครับเนาะ กะ ย้ำนะครับพี่น้องเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะครับพี่น้อง กะ งวดนี้กับบ่ลองกะ ถามว่าบ่ลองมั่นใจนะบอกครับกับบ่ลองกะย้ำนะครับพี่น้องเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับบ่ลองกับบ่มีบ่บ่รู้ได้นะครับเนาะว่าว่าไอแนวทางหวยลาวเพิ่นสิออกตัวใดนะครับเนาะ กะส่วนเพิ่นที่เข้ามาถามคอมเมนต์มาถามก็ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ เอฟ ซี กำลังใจนะครับบ่ลองกับบ่คออย่างไรครับพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเข้ามาให้กำลังใจบ่หลองนะครับผมเนาะกะผิดถูกกะบ่ว่ากันนะครับพี่น้องกะตัวเลขนะครับมีมีหลุดมีเข้านะครับพี่น้องเนาะ ครับผมสำหรับวันนี้กะบ่าวหลองกะมีสำเนียงแล้วครับผมเดี๋ยวรอรอชมคลิปคลิปหน้านะครับคลิปต่อไปนะครับว่าบ่าวหลองสิมีเปลี่ยนแปลงตัวเลขหรือเปล่านะครับพี่น้อง ถ้าบ่มีกับบ่าวหลองอาจสิลงคลิปเดียวนะครับหรือว่ามีเปลี่ยนแปลงหรือว่าอาจสิมา อาจสิมาสรุปนะครับตัวเลขเด่นกับอาจสิมีนะครับก็รอชมรอชมนะครับผมเนาะ นะครับผม ก็ก่อนออกไปก็ฝากนะครับฝากขอให้พี่ๆนะครับนาๆทุกคนนะครับก็ขอให้มีโชคลาภกันทุกคนเด้อครับผมเนาะ ก็ย้ำนะครับพี่น้องเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะครับผม ครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ก็สวัสดีครับ